ปุ๊กปิ๊ก ปุ๊กปิ๊กมาแม่มาแม่เร็ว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  ปุ๊กปิ๊กปุ๊กปิ๊ก
ปุ๊กปิ๊กปุ๊กปิ๊กเอ๊ะรู้จักชื่อแล้วปุ๊กปิ๊กหนูชื่อปุ๊กปิ๊กเหรอลูก เฮ้ยทำไมน่ารักจังเลย จับหน่อยจับหน่อยปุ๊กปิ๊ก ปุ๊กปิ๊กเอ้ยน่ะรู้จักชื่อแล้วอุ้ยทำไมน่ารักจังเลย
อืม น่ารักกว่า
เอ้ยทำไมน่ารักจังเลย
น่ารักกว่าปอตุงอีก
อุ้ ย อุ้ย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 น่ารักมากเลย ไอ้ปุ๊กปิ๊กรู้จักชื่อแล้ว
รักจังเลย ขอมือหน่อย
ขอมือหน่อยอุ้ยทำไมน่ารักจังเลยอ่ะ
น่ารักกว่าปอตุงอีกเหรอ
น่ารักมากเลย ปุ๊กปิ๊กปุ๊กปิ๊กลูก
มีเสื้อด้วย
ปุ๊กปิ๊กทำไมหนูน่ารักอย่างเงี้ยลูก
น่ารักกว่าปอตุงเยอะ
น่ารักมากเลย
ดูเหมือนว่ามันจะ
ปุ๊กปิ๊ก แม่แม่อยากได้หนูจังเลย
ขอซื้อต่อได้ไหม
โก้ออก นะทำไมน่ารักจังเลยอ่ะ
ปุ๊กปิ๊กเด้อ
ปุ๊กปิ๊ก ปุ๊กปิ๊กกุ้งกิ้งปุ๊กปิ๊ก
น่ารักมากเลย
ปุ๊กปิ๊ก